เมนูประจำวันอังคารที่ 13 เดือนสิงหาคม Milk Time นม และขนมคุกกี้นมสดโดเรมอน Lunch Time ซาลุราเมน คิมบับ บรอกโคลีผัดไข่ ไก่อบเนยกระเทียม ซุปมิโซะ เต้าหู้เสฉวน และสาลี่ Snack Time ขนมมิกกี้วัฟเฟิลวานิลา และแตงโม After Snack วุ้นซาลิม เมนูประจำวันพุธที่ 14 เดือนสิงหาคม Milk Time นม และขนม sweet potato cake Lunch Time ข้าวผัดแครอท มักกะโรนีครีมเห็ด ฟักทองผัดหมูสับ หมูทอดทงคัตสึ สุกี้โรล ซุปผักรวม และแอปเปิล Snack Time ไทยากิปูอัด และมะม่วง After Snack ขนมครกสิงคโปร์หมีน้อย เมนูประจำวันพฤหัสบดีที่ 15 เดือนสิงหาคม Milk Time นม และขนมเค้กแครอท homemade Lunch Time ผัดหมี่ซั่ว ข้าวอบข้าวโพด คีซาดิยาผักโขมอกไก่ย่าง บาร์บีคิวหมู คามิทามาโกยากิ ซุปเห็ด และแตงโม Snack Time โดรายากิไส้ครีม และแก้วมังกร After Snack Waffle Stick Cat Paw เมนูประจำวันศุกร์ที่ 16 เดือนสิงหาคม Milk Time นม และขนมทวิตโดนัท Lunch Time ข้าวอบข้าวโพด เบบี้กวางตุ้ง ไก่ผัดซอสคุโรสึ และแก้วมังกร Snack Time แพนดอนชิฟฟ่อนเค้ก